พี่มิตรสวัสดีค่ะ <chuckles> นั่นแหละ ก็อยากให้มีใครโทรมาบ้าง อยากจะโทรไปบ้างนะว่า สั่งสักพันใบได้ไหมกระเป๋ากอล์ฟมานะ กระเป๋ากระเป๋าผีส่งเซินเจิ้นเหรอสิกระเป๋าผีกระเป๋าผีสิงเซินเจิ้นนะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ขายอะไรก็ขายไป ค้าอะไรก็ค้าไปนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครใครซื้อร้านไหนก็ซื้อนะ ไม่เบียดเบียนใครนะคะ ใครจะเบียดเบียนเราก็ช่างเขา แต่เราจะไม่เบียดเบียนใคร ขายได้ก็ขายไป ขายไม่ได้ก็ไม่ขายนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้แม่สาไปขายราคา เพื่อที่จะเอาชนะใครแม่สาก็ไม่ทำหรอกค่ะ ทำไม่ได้นะ ราคาต้นทุนเราก็สูงอยู่นะ ก็จะขายมันอย่างนี้แหละ ตอนแรกวันนี้ก็รู้สึกแบบเหมือนจะไม่มีกำลังใจละค่ะ แต่ไปดูบ้านหนึ่งที่เขาโชว์เอ่อห่อพัสดุเหลืองแล้วก็ อืม กูก็ยังดีกว่านี้นี่หว่า เอฟ ซี เราไม่เคยส่งของตีกลับเลยนะคะ นอกจากเอ่อส่งไปแล้วที่อยู่ผู้รับไม่ชัดเจนหรือว่าผู้รับเอ่อไม่รับสาย ก็จะมีของตีกลับมา พี่มิตรสวัสดีค่ะ เอาไม่ใช่พี่มิตรเรานี่หว่า ฮะ โอ้โห อย่าลบคุณมิสจูลี่นะคะ มิสจูลี่นะ รู้อยู่แก่ใจว่าลุงไม่ได้เป็นข้า ทำไมถึงไม่ถอนฟ้อง อย่างน้อยคุณก็รวยขึ้น เพราะเหตุการณ์นี้ เอ้า ลบทำไมล่ะคะ ลบทำไมล่ะ นะ ถ้าไม่โง่ก็พิมพ์ไม่ได้นะคะ ถอนฟ้องได้ยังไงคะ คดีอาญานะคะ อัยการเป็นคนสั่งฟ้องค่ะ เป็นคนไทยหรือเปล่า ทำไมโง่ขนาดนี้ล่ะคะคุณ คดีอาญาแผ่นดินมันถอนฟ้องได้เหรอคะ ฆ่าคนตายอ่ะ นะ ทำไมโง่แบบนี้ล่ะคะ โง่ก็อยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ต้องออกมา นะ เออ ไอ้นี่คงไม่มีทีวี คงไม่ได้ดูทีวี คงไม่มีโอกาสได้ดูทีวี ไม่มีโอกาสได้เห็นแสงเห็นอะไรหรอก พี่รวมพรนะ พี่สี่ห้าสวัสดีค่ะ ถ้าโง่ขนาดนี้ก็คือ มันไม่ฟังใครแล้วแหละพี่ มันฟังอยู่อย่างเดียวอะนะ ควาย ควายพูดแล้วจะฟังคนแบบนี้นะคะ ไม่ฟังฟ้าฟังไฟไม่ฟังใครทั้งนั้น สิ่งที่เขาฟังอะนะ คนเดียวที่เขาเชื่อก็คือควายค่ะ ควายพูดแล้วเขาจะฟังคนแบบนี้นะ คอลเซ็นเตอร์ก็ไม่ต้องการเพราะคุยไม่รู้เรื่อง คอลเซ็นเตอร์ก็ไม่ครบค่ะ ถ้าจะขนาดนี้แล้วนะคะ คดีอาญานะคะ อาญาแผ่นดินมันถอนฟ้องไม่ได้ค่ะหญิง ถ้าจะร้องไห้กรีดร้องเอาหัวชนฝาห้องน้ำตายก็ก็ทำไปเถอะนะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลย พี่ดีจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สุนันทาขอบคุณค่ะ พี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ โอ้โห ทำไมไม่ถอนฟ้อง อีบ้า ประเทศไทยนะเนี่ย รู้จักอาญาแผ่นดินไหมคะ ฮะ คนสั่งฟ้องคืออัยการย่ะ บ้าบอคอแตก เนี่ยแหละนะ เหตุผลที่ เอ่อ ต้องมีการศึกษานะ ทำไมประเทศไทยต้องส่งเสริมให้คนเรียนหนังสือ อย่างน้อยอ่ะ รู้น้อยก็ดีกว่าไม่รู้ซะเลย ไม่ใช่งูงูปลาปลาแล้วออกมาพูดแบบนี้ให้ลูกหลานโคตรเง่าตระกูลวงต้องอายนะ อันนี้ไม่ฟังใคร ไม่เรียนหนังสือ ไม่สนใจใคร ไม่ฟังใคร ฟังอยู่อย่างเดียวควาย หรือว่ามาสกัดซองเหลืองเหรอ นะ พี่จิติมาสวัสดีค่ะ พี่นงครานสวัสดีค่ะ อาจจะเป็นหน่วยสกัดซองเหลืองอะนะคะ สกายไงสวัสดีค่ะ คงไม่ใช่ใครอะไรที่มาจาก เอ่อ ฝั่งตรงข้ามหรืออะไรนะคะ นะ ถ้ามาจากฝั่งตรงข้ามก็พิมพ์ดีก็ดีด้วยค่ะ ถ้าพิมพ์ไม่น่ารักก็นั่นแหละค่ะ จะมาแบบไหนก็ตอบไปอย่างนั้นแหละ พี่สิงห์ขนองนาสวัสดีค่ะ ศิษย์วัดเซาหลินสวัสดีจ้ะ <laughs> แบบนี้ตายแล้วเกิดใหม่อีกสิบชาติก็ยังโง่คือเก่านะ เขาจะไม่ฟังใครไม่ฟังอะไรนะ นอกจากควาย ยายหนอมสวัสดีค่ะ <laughs> พี่สุรัตดาสวัสดีค่ะ นั่นแหละ เราโดนกระแทกโดนบูลลี่ว่าเราขายของแพงอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ยังไงพอหันไปดูอีกบ้านนึงแม่ค้าออนไลน์คนนึงที่เขาก็โดนของตีกลับมานะ พอมีพัสดุตีกลับมาเขาก็ไม่พอใจนะ มันทำให้แม่สามีกำลังใจขึ้นนะนะคะ เพราะว่าอย่างน้อย เอฟ ซี แม่สาก็ไม่เคยสั่งแล้วให้ตีกลับมาแบบนี้นะคะ นอกจากว่า เอ่อ โทรแล้วโทรไม่ติดบ้างนะคะ พนักงานไปส่งแล้วโทรไม่ติดหรือไม่ก็ เอ่อ โทรแล้วไม่รับสายอะไรแบบนี้ก็จะมีตีกลับมาแต่ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าแม่สาก็จะเป็น เอฟ ซี นะคะ เป็นคนที่รู้จักกันในนี้อยู่ด้วยกันมา ห้า ปีนะคะ เอฟ ซี ส่วนมากส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะเป็น เอฟ ซี นะคะ ที่เป็นลูกค้านะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็อย่างน้อยแม่สาก็เห็นความไม่เป็นมืออาชีพของคนคนหนึ่งอะนะคะ นะ ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ ของแค่ราคาแค่นี้ตีกลับมาแค่ชิ้นสองชิ้นนะ ก็เอาลูกค้าออกมาแฉ ไม่ว่าลูกค้าคนนั้น คนนั้นจะจงใจแกล้งหรือไม่จงใจแกล้งอะนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีสปิริตสักหน่อยนะ ของมันก็ไม่ได้คาราคาแพงอะไรแล้ว เอ่อ ร้านนะ หรือว่าเรียกว่าร้านก็ได้นะคะ เรียกว่าร้านก็ได้นะ เรียกว่า เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่รายใหญ่พอสมควรนะคะนะไม่ใช่เราที่เป็นแม่สานะคะ คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ถือว่าคนทั้งประเทศรู้จักอะนะแล้วของตีกลับมาแค่ชิ้นเล็กๆสองชิ้นนี่ก็ออกมาตีโพยตีพายออกมาแฉลูกค้านะคะด้วยความที่ว่าแม่สาก็ขายของเหมือนกันก็ไม่อยากให้ออกมาตีโพยตีพายเลยค่ะไม่อยากให้ออกมาแฉลูกค้าเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะมันจะเป็นตัวอย่าง ให้คนที่เขาไม่คิดจะสั่งแล้วให้ตีกลับอ่ะเขาก็จะคิดแล้วเขาก็จะทำตามอันนี้อันที่หนึ่งแล้วอีกอันที่สองก็คือจะทำให้ลูกค้าที่เขาคิดจะซื้อของของเราอ่ะเขาเริ่มลังเลเขากลัวว่าถ้าเขาไม่รับสายหรือว่าส่งพัสดุไม่ถึงหรืออะไรพวกเนี้ยพอของตีกลับเขาจะถูกแฉนะคะ เหมือนเอ่อพ่อค้าเซินเจิ้นรายหนึ่งที่อยู่แถวแถวอีสานนี่แหละค่ะ จะมีพ่อค้าเซินเจิ้นรายหนึ่งที่อยู่แถวอีสานตัวเองอ่ะเปิดเครดิตให้ลูกค้านะคะเส้นใดเส้นใดเส้นใดพี่เส้นใดเส้นใดอันนี้กูก็ขายได้อันนี้กูก็ขายได้นะเจ้านี้เหมากูเป็นหมื่นเจ้านี้เหมากูเป็นหมื่นเวลาเขาเหมาหน้าจอนี่เหมาเป็นหมื่นเหมาเป็นหมื่นนี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วเปิดเครดิตให้เขาพออ่ารวมยอดได้เป็นแสนแล้วก็ มีออกมาประจานไม่จ่ายเงินบ้างเบี้ยวบ้างอะไรบ้างเอาชื่อเอาอะไรลูกค้าออกมาประจานจริงๆแล้วมันผิดที่เรานะคะถ้าเราไม่เปิดเครดิตให้เขาถ้าเราไม่ให้เขาเซ็นถ้าเราไม่ส่งของให้เขาเราก็จะไม่เสียหายอะไรเลย นะแต่ความมักมากความโลภอะทำให้ เอาละอย่างน้อยตรงตรงข้างหน้าใช่ไหมคะถือว่าเป็นหน้าม้าที่ลูกค้ามาสั่งซื้อโน่นซื้อนั่นซื้อนี่เป็นหมื่นเป็นกี่หมื่นหรือมาสั่งประจำหรืออะไรพวกนี้นะคะ ความอยากให้เขาทั้งเป็นหน้าม้าคือหลังบ้านช้ำในก็ช่างมันแต่หน้าบ้านเนี่ยพี่คนนี้นี่สั่งเป็นหมื่นสั่งเป็นหมื่นใช่ไหมคะพอรวมยอดแล้วออกมาประกาศคนนี้เป็นหนี้ฉันเป็นแสนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะสั่งอันนี้ก็ไม่จ่ายสั่งอันโน้นก็ไม่จ่ายเป็นหนี้หลายเดือนออกมาประจานลูกค้าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่เปิดให้เขาไม่เปิดช่องให้เขาเข้ามาเซ็นของหรืออะไรพวกนี้ก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นขายได้น้อยก็เอาน้อยขายได้มากก็ดีใจก็ยินดีนะแต่พอเราเปิดเครดิตให้เขาแล้วออกมาแฉออกมาประจาน นะ แบบนี้ก็ไม่น่ารักนะคะแล้วของตีกลับนี่ก็เยอะมากนะขายปลาหมึกนี่ของตีกลับทั้งแมวกัดทั้งอะไรบ้างแมวฉีกกล่องแมวกัดก็สารพัดนะ ช้ำในไปนะคะการค้าการขายมี เหมือนเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนแรกแม่สาก็ท้อแหละค่ะที่เอ่อมีคนออกมาพูดออกมาบูลลี่สินค้าเรานะคะออกมาว่าเราว่าเราขายของแพงหรืออะไรพวกนี้นะคะตอนแรกก็ท้อแหละนะแต่พอไปเห็นบ้านหนึ่งที่เขาเอาซองเหลืองขึ้นมานะ นี่ก็ตีกลับชื่อนี้นะนี่ก็ตีกลับชื่อนี้ทั้งๆที่ของมันก็ราคาน่าจะไม่เท่าไหร่น่าจะไม่กี่ตังค์ นะคะ นั่นแหละก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นว่าอย่างน้อยลูกค้าเราก็ไม่มีแบบนั้น น้องพงษ์หวัดดีค่ะพี่วิโวพี่เมียวจริงหวัดดีค่ะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี แม่สาไม่มี